กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนสบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแกงเห็ดเฟืองทุกคนเลย มาแต่ธาตุพนมวานนี้ก็เลยแวะตลาด
บ่มอนก็ไข้แล้ว
ซื้อ <laughs> ซื้อเห็ดเฟืองมาแกง
บ่มอนก็ไข้แล้ว
มะม่อนไข่ละ
ไข้ละ
บ่บ่ซื้อบ่ม่อนตื่นสายทุกคนเอ้ย
ไปหนาวโพด
บ่ม่อนตื่นสายหลายคนก็ เม้นเข้ามาว่าเป็นแนวเด้อจังบ่ค่อยได้ถ่ายสาวมีไส้เฮากล้องนำทุกคนแต่ละซองแต่ละซองเว้ามีครอบมีโคกันแล้วคือบ่เอาสาวมีไส้เข้ากล้องนำ สาวมีไส้นี่บ่ได้สู้ไปนำเขาสะโมทุกคนเพิ่นไปโรงเรียนแล้วก็ค้ำมาเพิ่นมาก็มีแต่ไปลิ้นแม่นว่าสาวมีไส้
ติดโทรศัพท์ค่ะไม่ใช่
ฮ่าน ฮ่านสบายดีดู
สวัสดีทุกคน
เพิ่นบ่ได้คอยอยู่เฮิรนบ่เลย
ค่ะไม่ใช่เล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะ
นี่คือตอนเช้านี่เพิ่นก็ลุกมาช่วยหน้าวีผมนี่ก็ไปโรงเรียนนี่ก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเอ้ย
สาวไม่ใช่ติดโทรศัพท์
แต่เก่าผัดเพิ่นยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนก็เลย อันนั้น ได้ถ่ายดุเด้
สาวไม่ใช่ติดโทรศัพท์ตื่นมาแล้วดิ้นโทรศัพท์นอนมานอนฮั่นเอาว่า
ช่วงนี้นี่ ถ้าบ่แม่นเสาร์อาทิตย์ละ เพิ่นไปโรงเรียนคู่มื้อทุกคนเอ้ย
บ่ได้
ชวนบ่ม่อนกะ ตื่นสายได้
บ่มอนเจ็บโห
บ่แม่นตื่นสายทุกคนเอ้ยอย่าอย่าอ้าง ตื่นสาย
บ่แม่นบ่ม่อนคัดกระตนกระโตไปขี่รถมันซ้อนๆกันอยู่ทุกคนเลยมานะ
บ่แม่นนะนะ ก็ตื่นสายก็ว่าตื่นสาย <laughs> นักอายเลยเด้
บ่แม่นสบายดีสบายดีทุกคนอีแม่ตื่นสายบ่มอดลุกไปโทของบ้านแล้วมานอนอี
ตื่นสาย บ่แม่นได้ ลุกไปห้องน้ำแล้วก็มานอนอีก
บ่มันเมยไปขี่รถนะนะทุกคนมีเคยขี่รถคนหลายไปนะ
ไป
มันก็เลยเอ๊ะเธอเฮา
ถ้าบ่อยู่ขี่รถ
คัดกระตนกระโตหมดไปนะนะ
หมอมอน
แล้วมัน
ถ้า
หนังมีชะโดกกันนะหนังหดกระจูดอยู่วันนี้ทุกคนจะมาฮอตเฮิร์นมันก็เมยแล้ว
ถ้าถ้าบ่อยู่ขี่หลายคนกับบ่ม่อนก็อ้อรถใหม่ไปเลย
บ่มีเงิน
จึงนอนนอนสบายสบาย
เอาวะขอเงินได้ซะ
นะ ขอเงินอำเภอ เอฟซี
มันโตแล้ว
ไปทุกคนเออเว้าหลายอย่าห้าม สิไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็สิแบ่งอัน อันมาไม้นี้มือเฮือน้องทางบ้านเฮือหมอเฮือแม่ทางบ้านแม่เพิ่นก็อยู่ไปนำทุกคนเมื่อวานนี้ไง แต่ว่ายังบ่มีงบเพิ่น ปีหน้าทุกคนเออเก็บเงินได้จังพาเพิ่นไป คุณแม่นี่ แม่อยู่ทางบ้านคุณแม่อยู่พี่เด้อ ไปทัดโพนไปเด้อจังเอาเพิ่นไปนำนะ
อ้าวมันใส่นะ
ไป นี่
จะเล่าแล้วเอาใส่นะ
บ่ได้ อีแม่พูดได้เฮ้ย นี่ น้ำใบยะนางพร้อม เฮ็ดเฟิง
โอ้ อะว้า
เฮ็ดเฟิงนี่แพงทุกคนเอ้ยกิโลละเท่าไหร่วะสองร้อย
สองร้อยกว่า
ถือว่า <laughs> มันหากินยากเนาะทุกคน จำนี้ก็ถือว่าบ่แพงไปเลยแหละ เฮ็ดเฟิงดอกใหญ่ๆตุ่มๆเลยว่าสิเอาดอกน้อยแต่ว่าบ่ม่อนว่าเอาดอกใหญ่ๆมันจังแซ่บ ทุกคนว้าวแนวใด <laughs> แซ่บไปคนละแบบบ่เลยเลยนี่ดอกซำนี้ซำนี้เลยบ่ม่อนเอา ดอกใหญ่ๆ ไปสิไปเทาะก่อนทุกคน เทาะเบิ่งก่อน
เฮ็ดอยู่ว่าซะ
เห็ดเฟืองดอกใหญ่ๆ
ถ้ามันมีมีก็ไปล้างไปก็ซื้อก็มีเสือบ้านกับเขา
หนึ่งกิโล
ในเบอร์เดียวกระโปมัน
ใบก็เลย
ไป อือ
เห็ดเฟือง
แล้วก็ข้า
ดาวมือ
อืม
ก็ไปนั่นน่ะบักนี่ก็ว่าจะไปเอา กบมันว่ามืออื่นว่าจะไปซื้อมัน เลยไปถามมันมัน
ส่งเอาแล้ว
ผมท่าแล้ว
ไข่ยื้อเลยเนาะ
แต่มันมีหรือบ่มีว่ามันจะ
ว่ายาวไข่น้อยซิมอนว่าเอาไข่เยอะๆมันจะแซ่บ
อืม
มัน
ทุกหลายคนมันเอ็ดขายมันเอาค่าเขาเอ็ดไม่เป็นแห้ง
เฟิงโอ้นี่ดอกนี่ <laughs> ดอกนี้น่ะกิโลนึง
ถามไอ้ผ้า
เขาปู้เอาบ่เนาะ
ปูเอาเลย
ผ้าผ้าเท่านั้น
คือเห็ดนางฟ้านี่นะ
ผ้ามันรอสามสี่คนเขาเอ็ดขายอยู่ไหมน้ำค่า
เพราะเวนเดอร์นะก็คือเขาไปทิมเชื้อเฟืองเฮา
แต่ก่าอยู่เฟิงเฮาก็คือมีเนาะ
มีนี่แหละขาใหญ่มาอยู่ข้างๆนี่แหละ ปีนี้ยังเธอนั้นแล้วมีให้เขาเอามือ
หอมเด้
ก็จงไว้ได้ปีนี้นะ
แกงเห็ดเฟิงกินสดน้ำแซ่บๆเดี๋ยวกินหลายมื้อแล้ว
เหลือมาขามส้มมาตัวนี้
จะไล่เพิ่มมาซะ
เดี๋ยวจัง มันจะส้มจัง
หืม มันไม่ใช่ไอละ
จึงมีพอได้บ่พอมึงมาขามส้มนะ ก็จะเยอะ สรุปเอาไปหึ้นมันเป็นราคาเท่าไหร่
โลนึงสิบแปดพันบ่
มื่อนึงสองแสน
ดอกใหญ่
ทางนี้นะ มันอยู่แบบนี้ มันตรงมาบงนี้โป๊ตกฟื
แซ่บเวลามาสตอรี่กูไม่ทันได้ชิมเลย
น่าพูดอะไรอยู่ต่อ
ไม่ไม่อยู่กับตาปุ๊
บ่ร้องกูมันเรา
ยามันส้มมันได้ส้มปะ
ส้มเลยแนวกินส้ม
เห็นไหม
บ่มาเอาก็ได้ยายเอา
โอ้ยไปซื้อก็มามองกันนะ
เฮ้ย
ไม่แม่ประกันจะไปด่านนี่ไปยำหู
โทรถามเขาแล้วซะ
ผ้ามันเลยมือไม่ได้อึดแต่มาฆ่านะ
ไปไหมคะ
มีเจ้านึงก็เอาเจ้านึง
ไปโลด
หากระตื้นทุกคนเลย
อ้าว
ขี่รถอัน
ตื่นเมนูเสื้อเห็นเนี่ยเขาเมนู
มันเบียดกันทุกคนเบียดซี่กันนะมันพาดกระตนกระโตทุกคนเลย มีเคยขี่รถแบบมัน มันหลายคนมันนี่จากเธอทุกคนเลยเศร้าปลายคนทุกคน หนังจนสามแถวทุกคนบอลเย็ดแข้งเย็ดขาก็บ่ได้หนังหดอยู่นี่ทุกคน
เธอก็จะไป
เพิ่นก็จะไป หากตื่นมาเบิ่งสโมเฮ็ดแกงเฮ็ด เฮ็ดเพิ่งซื้อมาแต่พูดแล้วทุกคนว่าจะแกงเมื่อวาน
อยู่ยาม
เห็ดเฟิงมาเห็ดเฟิง
นี้ มันบ่ค่อยได้กินในยามนี้นะอันได้กินแต่
ราคามันก็แอบสูงเลย
ยามฝนหมู่ทุกคนนะบ่บ่แพงสำนี้พอกินแล้วทุกคนนะนะ ร้อยสองร้อยอันนี้นะนะ
พอกินสองร้อย
พอกินส่ำนี้นะเห็ดนี่ตกไปปลูกเอาได้บ่นี่คันบ่แม่นยามเห็ดเฟืองพวกนี้นะ
เอาเอาเอาหม้อมาให้เนี่ยเอาอันนี้มาเถอะ เถอะเอากระปุกมาให้
กระปูกระ
สโมสิเฮ็ด
นี่ค่ะนี่นะ
ปู
แกงบ่
เอ็ดแกงเอาเอ็ดแกง
และบ่ม่อนนี่สิไปนั่นก่อนแล่นไปเอาใบตาดินก่อนทุกคน ใบตาดินที่ บ่ม่อนซื้อ
ได้บ่ได้
ซื้อดินนั่นแหละทุกคน บ่ม่อนซื้อดินแหละเขาอะนะเขาเอ็ดใบตาดินเฮ้อแล้วแล้วทุกคนดินตัวบ่ม่อนไปถ่ายให้เบิ่งแหน่ มีมีใบตาดินครอบครองข้างแหน่ได้ทุกคนเด้บ่แม่นจะซื้อแล้วซื้อได้ เดี๋ยวบ่ม่อนสิแล่นไปเอาก่อนหน้าปากข้าวพอแล้วทุกคนนะ
จะกินพวกเขาหรือบ่
เปิดเลยปะ เปิดแล้ว
ดอกใหญ่ขนาด
อืมกรอบอืม
เปิดแล้ว
เฮ้ยกลับมาข้าวปุ้นนี่ครอบเลยมั้ง พอไปใช่ป่ะ
ตักเข้าบ่
จากพ่อปี ข้าวหมด
เฮ้ย จับฮะ
ทำไมถึงนอนอย่างนั้นล่ะ
น้ำยำยำยำ โอ้ยกระชอบ หลุดไปแล้วอ่ะ จิ
ดอกใหญ่ๆตุ้มๆเลย
โอ้ ตุ้มตุ้มตุ้ม ทำอ้อทำอ้ออยู่กล่องเฟิงเอาจะซื้อเนาะ
อืม
นี่
ป่นกินไปแซ่บแท้
นี
เฮ้ยชิเริ่ม่เชื่อลงปรุงแล้วนะเฮ้ย
ดู
พูดน่าน่าอยู่แก๊สน่ะเบิ่งดูอยู่แก๊สทางนั้นอยู่
ดูดู
ลาวินได้จะไข่
เลย
เอาน้ำอีน้ำจะไข่มาป่นกับปลา
ไป
เจ็บกลับมาแล้วแม่
ทู
เอ็มมามา
ไม่ได้ดอกเลยกะ
ลงไปแก้อย่างนี้ป่ะ
เชื่อมึงเงินนะเฮ้ย
อย่าง
อยู่ถงดำเน่เบิ่งก็ดูจะถามอ่ะ
อืมหลายสูตรเนาะ
เนี่ย
เอาไว้ส่วนนั้นพอนะ
ตัวเอาเงินนี้บ่มื้อนี้นะ
เอาไว้ป่นแล้วเลย
อืม
จักเราสิเฮอมือเลย
อ๋อตู่เฮามื้อนี้ ก็ไปเอาดูเลยตัวกระเป๋า เอาเฮ้ยเราเอาไปเอาพันให้ไปเอาดูเลย
อืมเอาไว้สองไข่ แล้วต้นกับปลาทูให้มันหอม
สีเลออันนั้นนะ
ฮะถามพี่ลุยละเงิน
อืม
ถงดำเฮ้ย
สีเลอ
ยังหลายตัวนี้เอาไว้ป่นทุกคนเอ้ย ป่นใส่ปลาทูนี่ นี่แกงเครื่องหม้อนะ
ลงเมียแปดโมงแล้ว
แกงเห็ดเฟือง เฮ้ย
มาลงไปเลย เราบุรีที่เราอีละ เจ้ากินนะสองโน้ยบ่บอก
เอาว่าเด้อ เฮ้ย
แกงเห็ดเฟือง
แซ่บทำโลกก็กูซิมมึง
จิ้มเบิ่งหาหน่วยแดงๆเด้อมันยังมันจังหวานเด้
เออเอ็ด
เอาน้ำใบยะนางมาพร้อมทุกคนเพื่อสิไปหามันก็ เสียเวลาไปหลายเติบ
โอ้สมองเฮ็ดเป็ดแซ่บแท้แซ่บๆแล้วจงโฮมอนเลยเด้อ
จงเลยเฮ้ย
ลงมาแล้วนะ
แล่น แล่นไปไวเด้อเฮ้ย
ว้าดูไม่ไรนะ
ใส่น้ำใบยะนางลงไปแล้วก็ ใบแมงลัก ผักอีตู้
ปั่นบักโล
ไปตู้เชื่อแล้วบ่
ตาย
เด้นี่เอาซื้ออันสดๆมาเลยเจอ
ป้า
ปั่นตายเมื่อคืนนี้นะ
หลายยังแซ่บ
เว้าเป้ยป้าเป้ยลงเล็บ
เพื่อบักโล
แล้วก็ แทงไปเลยมันมดงามกินแผลเลยใช่บักโล
บักโลนะได้
ปั่น มาได้มันเอาเข้าไปเกิดลุกขึ้นมา
โอ้ยบักโลมันอายุยืนได้ สโมสิลองใส่แต่น้ำยานางเบิ่งถ้ามันน้อยจังตื่มใส่ ไปอีตู้หลายๆ ใส่หลายๆ ไม่ได้มีผักอันอื่นปนเลย เดี๋ยวสิไปตำพริกตำไปเลยใส่ปลาเดะแล้วก็ค้างทุกคน ไป ไฟก็ลุกคักแล้วนะพวก บ่เยอะแจ้งไปเลยนะทุกคนเอ้ยเสียงรบกวนแต่จังน้อยเด้อพอสีเข้าทุกคน นี่ปรุงเรียบร้อยนะ เสียวขึ้นไปค้างแล้วบัดนี้กะ แกงเห็ดเฟืองใส่น้ำใบยะนางอย่างดีได้มานี่ได้ เคี่ยว ไปมันค้างเลยไฟ ค้างขนาดนี้ สีแบ่งโหเอ็นมันเผาพี่เหลือเมื่อเฮอน้องสมโมทุกคน แบ่งมือเฮอน้องก่อน ไฟกองกับบ่มีแต่ว่ามันเป็นกลางเว้นใครได้อยู่ทุกคนเอ้ยป๊าดโต แต่แซ่บคัก ขอโทษขออภัยน้ำเสงเด้อทุกคนเอ้ยมันอันนั้น <laughs> พอเพิ่นเฮ็ด นั้นสีเข้า นี่ แกงเห็ดเฟืองน้ำเขียวๆทุกคน ถ้าบะม่อนมาก่อนจังนั้นกินนะ บะม่อนไปเอาใบตาดินก่อน ถ้าเบิ่งน้ำกัน อ๋อ ครับ เดี๋ยวถ้าบะม่อนมาก่อนจังกินทุกคนกินพร้อมกันหลายคนมันจังแซ่บนะ บ่เหิงได้ทุกคนเอ้ยจังนั้นเพิ่นก็มา แกงเฮ็ดเฮ็ดกินกินข้าวพี่เหลือเรียบร้อยแล้วก็สิเอาผลไม้พี่เหลือแล้วมื้อส่งเฮอ น้องกับแม่อยู่บ้าน แกงสุกแล้ว โหเอ็นเอาเฮอแล้วจุกนึงมาเก้งนะถ้าเบิ่งแล้วมันบ่หลายแล้วก็บ่มือ
อยู่ว่ามือมันไม่แบ่งแล้วเลยสิ มันไม่ได้ที่กูลอยกินก็ลอยกินที่ปีมันก็ไม่ได้ห้า
เอาอันนี้ ซอยอันต้มชิ้นชิ้นควายทุกคน ชิ้นควายหนังควาย เปื่อยๆเลย
พุละมาพุละมาเขาก็มันขูเดียว
อืม แซ่บ อืม
อืม เฮ็ดโน่นนะพ่อบอก
อืมพูดละ
อืม
เอาหื้นมืดดิ ต้มตับต้มตับ อืม เนื้อแม่ โอเคค่ะ ไม่เอาหลายแล้วนะหมูเอ็นก็หลายแล้ว พอแล้วจงกินอยู่พี่เลย
อ่ามากเลย
โยจักไปเอาอยู่ที่เลย
มาตากก่อนทุกคน
ป้าพาเราไป
อืม ของอร่อยตักข้างบน
เออมันตักมันก็ย่ายันโตเจ้ายังมีมา เออมาเสียงโต
ไปกินข้าวทุกคน
มอเนาะตั้งยอบลง
อย่างนี้ได้
อืม
มามากินข้าววันนี้
มาเด้อมาเด้อ
แกงเห็ดเฟือง
มาให้มึงกินบ่ อ้าวเบา ตู้ของเป็นก็มี ไปหมด ลูกพี่ลงมาได้
คือว่าตุ มามากินข้าว
มามาทุกคนกินข้าวกินข้าว
มาที่เราวันนี้นะ
มาจะมาฆ่า
เรียกว่าเอาไปตะดิน
ข้าวบุญยู
อยู่ยา
เอามาอยู่ผัดไป
ตั้งกะละห้าตะโตเด้อ
ทำไรเขามั่งกบกับข้าม ย่าว่าอยู่เพิ่นมอนไปมอนไปหน้าไปควาย มามือแรงเขาว่าจะพวกนะ
อืม
มามือพวกเราเนี่ย เป็นจางจางเนาะ
คือสั่ง
อืม
เห็นไหมนะ
บ่อันอันนี้นะ
เดี๋ยว
ไปลงน้ำก็ป่อง อ๋อ
อืม
ใช่ฮะ
ฮะ อืม
ซ้ำซีนโลนึงไหม แกงไป
ขอบคุณ
แต่เอามาแลกกับซีนเอาเอาไปนี้
มึงเมื่อน่ะ
มาแล้ว
มันดูไปได้ปูน
ซื้อเป็นแฟกซื้อเออเธอละโคตรจะตำสองสามเธอกันเมื่อนะ
ครับ
หน้าเธอน่ะได้ช่วยแล้ว
อืมไปทั่วบ้านทั่วเมืองเพื่อหรือเปล่าเนี่ย
หน้าไม่ได้ช่วย หนึ่งเข้า
เมื่อไหร่สมโมเลย
ตื่นก็ตื่นสายๆแล้วจะน้อย
เบิ่งสมโมมาบ้านนี้มีอามผู้นำ
หลายแล้ว
แขงเมาก็เตาอยู่ไปล้มนอนอยู่ฮั่น โอ้ ไม่ไหวเด้อ
ไปทุกคนวันนี้กะ สิเอาแนวกินมาให้น้องก่อน น้องมอน ต่อไก่แล้วทุกคนต่อไก่อยู่ในทางเฮิน นี่เต็มกระตาเลยกินกะ ขนมขนมมีหมด
เมื่อผมเล่นอันต่อไก่ใหม่ ก็สักประมาณนี้